สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ ก็คือว่านุ่นจะบอกว่าไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนแค่จะมาบอกว่าขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะสำหรับอ่า เก้าหมื่นห้าพัน คนติดตามแล้วนะคะ ก็ นางก็ไม่คิดว่ามันจีมาเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่านางใช้เวลาทำตั้งแต่เดือนพฤษภาจนถึงเดือน พฤศจิกาก็ประมาณหกเดือนได้นะคะ แต่ว่าเราก็ลืมใครไม่ได้นะคะ ก็คือพี่วุฒินะคะ พี่วุฒิดัมซิ่งดินด่วน ถูกไหมเนี่ย รถดัมซิ่งดินด่วนอ่าถูก แล้วก็พี่นินนะคะ ทิเชอร์นิน แล้วก็พี่เอี่ยวลั่นทุ่ง เจตาลั่นทุ่งนะคะ แล้วก็มีพี่ๆเอ่อพี่วุ้น พี่เส้น เอ่อ พี่วุ้นเส้นนะคะ แล้วก็พี่ตีนะคะ แล้วก็ แล้วก็พี่ยูทูบเบอร์หลายๆคนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แบบว่า ทำให้นางมีวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณอีกอย่างหนึ่งก็คือ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่กดติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจนาง แล้วก็ให้คำแนะนำนางเนาะ บางทีนางอาจจะผิดพลาดบ้างนะคะ ก็ไม่ถือสาเนาะ เพราะว่าบางทีนางก็แบบต่อให้นางเรียนสูงขนาดไหนนางก็จะบอกว่านางก็ไม่ค่อยรู้นะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะเข้าเรียนแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจฟังนะ อาจจะเล่นอย่างอื่น หรือบางทีก็อาจหลับในนะคะ เออจริงๆไม่ได้โกหก <laughs> ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราห้ามลืมคนนี้เด็ดขาดคือพ่อกับแม่เรานะคะ เพราะว่าพ่อกับแม่ถ้าเกิดไม่มีพ่อกับแม่เนี่ยก็คือว่า โอ้ก็คงจะไม่มีนุ่นลูกสาวชาวนาวันนี้ดอกจ้ะ เพราะว่า ก็มีพ่อกับแม่นี่แหละช่วยนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็เป็นคอยสนับสนุนเวลาลูกอยากไปไหนก็ส่งไป เวลาลูกอยากได้อะไรก็ทำให้ คือแบบว่า คือแบบดีมากๆเลย คือแบบเวลานางขอแม่ไปถ่ายคลิปตรงนั้นตรงนี้ ขอพ่อไปถ่ายถ่ายคลิปตรงนั้นตรงนี้ คือพ่อกับแม่อนุญาตตลอดเลยไม่เคยขัด เพราะว่าแต่ก่อนน่ะ นางจะบอกว่าคือแบบว่าแต่ก่อนอยู่มัธยมใช่ไหมมัธต่อให้เป็นมัธยมต้นหรือมัธยมปลายก็ตาม คือแบบจากสิบแปดปีอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ ลูกคนอื่น พ่อแม่คนอื่นเขาอาจจะปล่อยลูกออกจากบ้านนะ แต่พ่อแม่นางคือแบบไม่ค่อยจะปล่อยเลยนะคะ ทุกคนก็คือแบบว่า พอมาเริ่มทำ YouTube ปุ๊บพ่อกับแม่ก็เริ่มปล่อยนะคะ ก็แบบดีใจมากๆเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็เหลืออีก ห้าพัน คนนะคะ จะครบแสนคนติดตามแล้วทุกคน ก็ ก็หวังลึกๆแหละว่า อยากให้ได้แสนคนติดตามภายในปีนี้ ได้คืบจะเอาศอกอีกแล้วนะก็ ก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรแจกพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าเสื้อที่ตอนนั้นนางทำมาเนาะแบบบางคนมันก็ได้ไม่ทั่วถึง เพราะว่านางทำมาสองร้อยตัวมันก็หมดสองร้อยตัวเลยนะคะ แล้วค่าใช้จ่ายนางนางจะบอกว่า คือนางหมดไปประมาณเกือบหมื่นเนาะ แล้วก็จะมีเสื้อแบบเสื้อสีแดงเนี่ย คือนางทำให้พ่อกับแม่แล้วก็ญาติพี่น้องใส่เนาะ นางก็หมดไปประมาณหมื่นเหมือนกันนะคะ ทุกคน คือแบบว่าตอนแรกเงินเงินเดือนนางยังไม่ได้เยอะแบบว่า ยังไม่ได้เยอะอะคือตอนนี้ก็ยังไม่เยอะนะคะว่าบาต่อให้คนติดตามเยอะก็แบบบางทีแบบ โฆษณาไม่เข้ามันก็ไม่ได้นะคะก็คือตอนนี้มันยัง ได้พอนิดๆหน่อยๆนะคะก็ ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่คอยกดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนางเนาะนอกจากเอ่อพี่ๆ เอฟ ซี ใน YouTube แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ในเพจ Facebook นุ่นลูกสาวชาวนาด้วยนะคะก็คือว่า ก็ถ้าเกิดไม่มีสองอย่างนี้นางก็คงไม่มีวันนี้เนาะก็จะมีบางคนด่านางบ้าง ก็ให้คำแนะนำบ้างนะคะก็แบบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาใครทักมาเนาะคือถ้าเกิดแบบไม่มีไม่มีความจำเป็นหรือว่าไม่ใช่เรื่องงานนี่นางก็จะไม่ตอบเนาะไม่ใช่ว่านางหยิ่งเนาะแต่นางก็ คือบางคนน่ะเอารูปรูปรูปคู่มาทักใช่ไหมแล้วจะให้นางตอบมันก็แบบมันไม่ใช่เรื่องงานอะจะให้นางตอบมันนางก็เกรงใจแฟนเขาเนาะอีกอย่างนางก็เกรงใจแฟนนางด้วยเพราะว่านางมีแฟนแล้วเนาะจะให้นางตอบสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้ถ้าเกิดมันไม่ใช่เรื่องงานนี่นางจะไม่ตอบเลยและอีกอย่างคือแบบ นางเข้าใจพี่ๆผู้หญิงหลายคนนะคะว่าเวลาแฟนเราไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นแบบจะรู้สึก น้อยๆนิดหนึ่งก็แบบอาการถ้าเกิดเป็นนางนะ เออพูดเล่นนะนี่พูดเล่นนะคะทุกคนก็ นางเข้าใจแหละก็ถ้าเกิดทักมาเรื่องงานนางจะสามารถตอบได้แต่ถ้าเกิดทักมาเรื่อง ไร้สาระหรือว่าแบบ ที่มันไม่ใช่งานอะนางจะไม่สามารถตอบให้ได้เนาะเพราะว่าบางทีอะนางจะบอกว่านางเห็นเมนต์พี่ๆหลายคนเนาะแต่ก่อนน่ะนางจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยแต่พอมันมีเอ่อคอมเมนต์ลบๆอะนางจะแบบไม่เปิดอ่านเลยเพราะว่านางเป็นคนคิดมาก มากๆเลยเพราะว่าแบบว่าเจอคอมเมนต์แบบแย่ๆอะนางจะแบบร้องไห้แบบคิดมากแล้วแบบไม่อยากทำคลิปเลยแบบว่า หยุดไปเลยชะงักวันหนึ่งคือแบบสมมุติว่าตื่นเช้ามาเห็นคลิปแบบว่า โดนด่าเช่นคลิปตอนนั้นใช่ไหมที่ว่าเขาบอกว่าพ่อกับแม่นางขี้งกใช่ไหมทั้งๆที่แบบว่าครอบครัวนางไม่ได้ขี้งกแต่เพียงแค่ว่าตอนเนี้ยมันช็อต แล้วคือแบบ ราคาข้าวมันถูกน้ำมันก็แพงอะไรเงี้ยคือแบบบ้านนางมีรถหลายคันนางก็ต้องเติมมาหลายคันเนาะอะไรเงี้ยก็คือแบบมันหมุนเงินไม่ทันน่ะแล้วทีเนี้ยคือมันไม่สามารถที่จะต้อง ได้จ้างคนงานอะไรขนาดนั้นเนาะก็คือพยายามแล้วพยายาม save เจ้าของด้วยแล้วก็พยายาม save ทุกอย่างเนาะก็คือแบบ นั่นแหละนางก็ไม่อยาก พอนางอ่านคอมเมนต์นางก็แบบรู้สึกแบบนอยไปเลยวันนั้นก็จะไม่ถ่ายคลิปเลยแบบว่าจะแบบนอนคิดมากเออเราเป็นอย่างงั้นใช่ไหมเราเป็นอย่างงี้ใช่ไหมเราควรแก้ยังไงดีเนาะแต่ต่อให้เราเป็น ต่อให้มันเป็นเรื่องจริงสำหรับเราหรือไม่เป็นเรื่องจริงสำหรับเราขึ้นชื่อว่าเขาเมนต์มาคือแบบสำหรับคนที่แบบไม่รู้จักนางแล้วมาเมนต์แบบเนี่ยแล้วแบบบางคนมาอ่านอะเขาก็จะคิดว่าเราเป็นอย่างงั้นคือแบบ นางไม่รู้สินางรู้สึกว่านางแคร์แบบทุกคอมเมนต์มากๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คือนางเห็นเม่นหลายคนเนาะนางก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วคอยติดตามนาง นางก็พยายามจะตอบทุกคอมเมนต์หรือบางทีอาจจะกดหัวใจให้หรือกดเยี่ยมๆให้เนาะเพราะว่าช่วงเนี้ยนางเปิดเรียนแล้วนางไม่ค่อยมีเวลา เพราะว่าบางทีอะนางนางเรียนเสร็จใช่ไหมนางไปถ่ายคลิปเสร็จปุ๊บกลับมาจากถ่ายคลิปนางก็ต้องทำการบ้านส่งอาจารย์พอทำการบ้านส่งอาจารย์ปุ๊บคือนางต้องมาตัดต่อคลิปวิดีโอแล้วก็ลงวิดีโอแบบตั้งเวลาล่วงหน้าไว้เนาะเพราะว่าเพื่อจะให้พี่ๆ เอฟ ซี ดู เพราะว่ามันจะได้ไม่ห่างหายไปนาน แล้วที่เนี้ยคือบางทีนางแทบจะไม่มีเวลาเลย ก็หวังว่าพี่ๆน้องๆก็ยังกดติดตามนางเนาะก็อย่าเพิ่งน้อยใจนางเด้อถ้าเกิดว่าวันไหนที่แบบว่านางฟื้นฟูแบบได้แล้วที่เนี้ยนางมีรายได้มากขึ้นนางก็จะแบบบางทีอาจจะทำเสื้อแจกอีกรอบนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือรอก่อนนะคะรอก่อน แต่ว่าถ้าเกิดครบแสนเมื่อไรอาจจะมีเซอร์ไพรส์แจกเสื้ออีกก็ได้ <laughs> รอก่อนนะคะทุกคนก็ลุ้นกันเด้อจีบอกให้ก็จริงๆอ่ะนางแบบนางขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆที่คอยกดติดตามแล้วก็คอยเม้นคอยให้กำลังใจนาง แล้วก็ขอบคุณพี่วุฒิพี่นิน พี่เอี่ยวพี่จ๋าแล้วก็พี่ๆยูทูบเบอร์ที่เคยมาถ่ายนางนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ช่วยนางมีวันนี้แล้วก็ขอบคุณพ่อกับแม่อีกครั้งนะคะ ขอบคุณแฟนคลับดาที่สำคัญไม่เคยลืมแฟนคลับนะคะ แต่บางทีก็อย่าด่านางแรงเด้อด่านางได้นิดนึงแต่ว่าอย่าด่าแรงเพราะว่านางเป็นคนน้ำตาตื้นนางโดนด่าปุ๊บนางก็จะร้องไห้เลยนางก็จะไม่ยิ้มนางก็จะแบบซึมไปทั้งวันเลยนะคะเพราะว่าเป็นเป็นคนชอบคิดมากนิดหนึ่งนะคะ ไม่นิดหนึ่งเลยหลายเลยจริงๆ <laughs> จริงๆบอกว่า อย่าลืมเด้อใกล้จะครบแสนแล้วนะคะพี่ๆน้องๆทุกคนเดี๋ยวนางจะทำเสื้อแจกแต่บางทีนางทำสองสามสองร้อยตัวมันก็ไม่พอแจกพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นั่นก็แบบกลัวพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี น้อยใจเนาะแต่แบบครบแสนเมื่อไรเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์นะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่คอยกดติดตามนางเนาะแล้วก็ให้กำลังใจนางบ๊ายบาย